ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 1 ของนางสาวสุนิสา สำเภา ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านทุ่งสาคร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ข้อมูลส่วนตัว นางสาวสุนิสา สำเภา เกิดเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2538 ที่อยู่ตามภูมิลำเนา บ้านเลขที่ 75/5 หมู่ 10 ตำบลคลองพล อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ ประวัติการศึกษา ปีพุทธศักราช 2550 จบระดับชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านคลองไคร ปีพุทธศักราช 2553 จบระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนบ้านคลองไคร ปีพุทธศักราช 2556 จบระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย แผนกสายศิลป์คำนวณ จากโรงเรียนคลองโพสฤษดิ์พิทยา ปีพุทธศักราช 2562 จบระดับปริญญาตรีหลักสูตรการศึกษาบัณฑิต สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย จากมหาวิทยาลัยทักษิณ ประวัติการทำงาน ปีพุทธศักราช 2558 ถึง 2569 เป็นผู้ช่วยวิจัยส่งเสริมความเป็นเลิศด้านวิทยาศาสตร์ สังกัดหลักสูตรและการสอน มหาวิทยาลัยทักษิณ ปีพุทธศักราช 2558 ถึง 2569 เป็นผู้ช่วยวิจัยส่งเสริมความเป็นเลิศด้านวิทยาศาสตร์ สังกัดหลักสูตรและการสอน มหาวิทยาลัยทักษิณ ปีพุทธศักราช 2559 ถึงปัจจุบัน เป็นผู้ช่วยวิทยากรโครงการอบรมครู ปีพุทธศักราช 2562 ถึง 2564 เป็นผู้ช่วยวิทยากรโครงการอบรม สังกัดศูนย์บริการวิชาการ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ปีพุทธศักราช 2562 ถึง 2565 ได้ดำรงตำแหน่งครู ณ โรงเรียนเทศบาล 4 ปีพุทธศักราช 2564 ถึงปัจจุบัน เป็นวิทยากรโครงการอบรมครูนักพัฒนา 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ สังกัดจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปัจจุบันได้เข้ารับการบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครูตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 2 เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2565 ณ โรงเรียนบ้านทุ่งสาคร อำเภอเหนือคลอง จังหวัดกระบี่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ หน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติหน้าที่ด้านการสอนในระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงอนุบาล 3 ปฏิบัติหน้าที่อื่นตามคำสั่งของโรงเรียนและผู้บังคับบัญชามอบหมาย ได้รับมอบหมายเป็นครูเวรประจำวันอังคาร ด้านที่ 1 การประเมินผลการปฏิบัติตน 1.1 วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามกฎหมายและกระทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อตนเองและสังคม แต่งกายเรียบร้อยถูกระเบียบตามวันที่โรงเรียนกำหนด และมาปฏิบัติหน้าที่ตามวันเวลาราชการด้วยความเข้มแข็ง ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์ 1.2 คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม เพื่อการเป็นครูที่ประกอบด้วยคุณงามและความดี ซึ่งกระทำด้วยความสำนึกในจิตใจ ดำรงตนตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา และปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมประเพณี ตลอดจนค่านิยมของสังคม ทำให้ข้าพเจ้าสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข 1.3 จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครู ตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู และมีการพัฒนาตนจนเป็นที่ยอมรับในสถานศึกษา ว่าเป็นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ สร้างคุณค่า และความสำคัญของการเป็นครูที่ดีอยู่เสมอ โดยมีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู พึงกระทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ทั้งทางตรงและทางอ้อม 1.4 การดำรงตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อความผาสุกของตนเองในปัจจุบันและอนาคต นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาสอดแทรกในใบงานของนักเรียน พบว่า นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สามารถนำหลักของความพอเพียงคือ ความพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว บนเงื่อนไขของความรู้คู่คุณธรรม นักเรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ 1.5 จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ โดยมีการวางแผนการสอนล่วงหน้า จัดทำและจัดหาสื่อ จัดกิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ไม่ละทิ้งการสอนกลางคัน มีการปรับปรุงพัฒนาการสอนอยู่สม่ำเสมอ 1.6 จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เช่น หนังสือ สื่อสิ่งพิมพ์ โทรทัศน์ อินเทอร์เน็ต เป็นต้น เพื่อนำความรู้มาผลิตสื่อการสอน และนำมาพัฒนาวิชาชีพต่อไป และข้าพเจ้าประพฤติตนให้เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม มีจิตสาธารณะ มีความรับผิดชอบต่อสังคม โดยช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานโดยไม่หวังผลประโยชน์และสิ่งตอบแทนใดๆ ยึดหลักคุณธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพในการยึดเหนี่ยวจิตใจในการปฏิบัติงาน ด้านที่ 2 การประเมินผลการปฏิบัติงาน 2.1 การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้ออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยศึกษาหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 และหลักสูตรมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด เพื่อเตรียมการสอนให้ครอบคลุมเนื้อหา และเพื่อส่งเสริมพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน โดยได้จัดทำแผนการจัดการประสบการณ์ ที่ส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ และพัฒนาการที่ครอบคลุมของเด็กปฐมวัย 2.2 การบริหารการจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าสร้างบรรยากาศที่อบอุ่น ที่ครูให้ความเอื้ออาทรต่อนักเรียน มีการสอนสอดแทรกปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้แก่ผู้เรียน มีการจัดกลุ่มกิจกรรมเพื่อให้นักเรียนเรียนรู้ทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่น 2.3 การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ร่วมกิจกรรมการฝึกอบรม หรือกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครูทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ หาแนวทางในการแก้ปัญหา ร่วมกันกับครู ผู้บริหาร ผู้ปกครอง และเพื่อนร่วมวิชาชีพ 2.4 การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าร่วมแรงร่วมใจกับครูและบุคลากรทางการศึกษาทำกิจกรรมต่างๆ เช่น การร่วมมือจัดนิเทศห้องเรียนคุณภาพ การเยี่ยมบ้านนักเรียน การประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา และกิจกรรมอื่นๆ ที่ทางโรงเรียนและชุมชนจัดขึ้น 2.5 งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี เช่น งานฝ่ายบุคลากร งานธุรการชั้นเรียน การจัดการเรียนการสอน และงานอื่นๆ ที่ได้รับมอบหมาย 2.6 การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น สื่อมัลติมีเดีย สื่อการสอน PowerPoint ช่วยให้การเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจ และเห็นภาพได้ชัดเจน และสามารถศึกษาได้อย่างรวดเร็ว ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติรับชมการนำเสนอการประเมินการเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 1 ของนางสาวสุนิสา สำเภา ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านทุ่งสาคร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ